ทุกคนมีสิทธิ์ทำความดี แต่ความดีนั้นต้องประกอบด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์บนพื้นฐานของความถูกต้อง เพราะคำว่าทำความดีนั้นหมายถึง การทำความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและผู้อื่น แต่ถ้าการทำความดีแล้วสร้างความสุขให้แก่ตนบนความทุกข์ของคนอื่น นั่นก็เป็นความดีแท้จริงไปบ่ได้ ภาชนะที่รั่ว บ่ว่าเราจะพยายามตักตวงความสุขลงไปเท่าใด มันก็บ่มีวันเต็ม ความสุขจะเต็มได้ จำเป็นต้องทำภาชนะที่รองรับ คือหัวใจดวงเนี่ยให้เต็มบริบูรณ์ให้ได้เสียก่อน นั่นก็คือการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์นั่นเอง เพราะศีลห้าหมายถึงความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นเครื่องหมายของความดีที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ แน่นอนว่าเราทำให้คนทั้งโลกเข้าใจในสิ่งที่เราทำทั้งหมดบ่ได้หรอก จงภูมิใจในความดีที่ตนทำ แม้น้อยนิดมันก็คือความดี ผู้ชายคนหนึ่งเคยพูดไว้ว่า ถ้าทุกคนมัวแต่ปิดทองหน้าพระ พระก็จะไม่มีวันสวยงามเต็มองค์ไปได้ ฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีคนที่เสียสละปิดทองหลังพระ พระพุทธรูปจึงจะสวยงามเต็มบริบูรณ์ได้ ก็เพราะมีคนเสียสละปิดทองหลังพระนี่แหละ เป็นกำลังใจให้ชาวคณะทำคุณงามความดีต่อไป ความดีแม้บ่มีไผเห็นผีสางเทวดาท่านก็ย่อมเห็น โตเฮาเองก็เห็น ถ้าเฮาทำความดีจริงเฮาก็จะอยู่เย็นเป็นสุข แต่ถ้าเฮาทำบ่ดีจั่งใด เฮาก็อยู่ร้อนนอนทุกข์อยู่วันยังค่ำ ถ้าเฮาทำความดีด้วยเจตนาที่บ่บริสุทธิ์ มื้อนั้นเฮาอาจจะหลอกคนทั้งโลกได้ แต่เฮาบ่สามารถหลอกตัวเองได้ อิหยังก็ตามที่เฮาโยนมันลงในทะเล บ่โดนคลื่นก็จะซัด สิ่งที่เฮาโยนลงไปนั้นขึ้นมาบนฝั่งอยู่วันยังค่ำ มีคุณยายท่านหนึ่งเคยเว้าไว้ว่า ทางไปสวรรค์มันหก ทางไปนรกมันเตียน อุปสรรคและก็ปัญหาคือบททดสอบ ของนักสร้างความดีที่แท้จริง เปรียบอุปสรรคและก็ปัญหา เสมือนคลื่นลูกใหญ่ในมหาสมุทร แม้แรงคลื่นมันจะทำให้พวกเฮาสะบัดสะบอมอยู่บ้าง ในบางครั้งบางคราว แต่มันก็ทำให้เรือของพวกเฮาเนี่ยแล่นถึงฝั่งได้เร็วขึ้น บ่แม่นหรือ ปัญหาทุกอย่างมันส่งเฮาไปอยู่ในจุดที่ดีเสมอ โลกส่งมอบสิ่งที่คู่ควรกับเฮาเสมอ บ่ว่าเฮาจะปลูกอิหยังไว้ เฮาก็ย่อมได้รับผลอันนั้น เพราะมันคือระบบตายตัวของระบบธรรมชาติ ที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมในโลกใบนี้จะมีพะใหญ่เกินกรรม วันใดก็ตามที่เฮาโดนคลื่นกระทบให้พวกเฮาอดทน นิ่งบ่ได้แปลว่าเฮาโง่ ยอมบ่ได้แปลว่าเฮาอ่อนแอ ถอยบ่ได้แปลว่าเฮาแพ้ แต่เฮาเรียนรู้ที่จะให้อภัย เพราะที่สุดของการให้ที่ยิ่งใหญ่ในโลกและก็จักรวาลใบเนี่ย นั่นก็คือการให้อภัย เพราะการให้อภัยคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ หัวใจผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอ จงทำดีต่อไป สักวันความดีมันจะเต็ม ขอเจริญพร ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับ เนื้อหาเรียบเรียงโดยคุณเตติน ผู้ก่อตั้งธรรมสถานไพบูลย์พูนสุข และขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชม ธรรมะตามฮอยอีสาน และกลุ่มคนฮักธรรมะตามฮอยอีสานทุกท่าน โดยความเคารพ ขอเจริญพร